มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต ตอน วิธีเจริญกรรมฐานด้วยการเดิน โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เมื่อกำหนดยืนหนอ ครบห้าครั้ง เสร็จแล้วให้ลืมตา เพ่งไปที่ปลายเท้าสักครู่ ก้มหน้าทอดสายตาไปข้างหน้าประมาณสี่ศอกหรือ หนึ่งวาหรือสองเมตร สำรวมจิตไว้ที่ปลายเท้า ตั้งสติปักลงไป แล้วก็กำหนดจิตว่า ขวาย่างหนอ ทำให้ช้าช้าดังเหมือนคนเป็นไข้ เหมือนคนใกล้จะตาย ขวายกส้นสูงแค่หนึ่งหรือสองนิ้วก็พอแล้ว เพื่อที่จะได้ทราบว่านี่เท้าขวา ไม่ใช่ยกหมดทั้งเท้า ยกหมดเดี๋ยวจะล้มไป สติระลึกรู้ทันพร้อมกับส้นเท้าขวาที่ยกขึ้น และย่างด้วยการกำหนดปัจจุบันย่าง คือสัมปชัญญะรู้ตัวขณะที่ย่างไปนั้น ให้ช้าที่สุด เอาจิตตามไป สติตามดูว่าได้ปัจจุบันหรือเปล่า พอฝ่าเท้าถึงพื้นก็ลงหนอพอดี แล้วก็ตั้งสติใหม่ ซ้ายยกขึ้นมา หยุดไว้นิดนึง แล้วก็กำหนดย่างหนอ ลงพื้นพอดี ทำเหมือนกับที่กำหนดเท้าขวา การกลับหรือการหมุนตัวกลับ เมื่อเดินสุดสถานที่ใช้แล้ว ให้นำเท้ามาเคียงกัน เงยหน้าขึ้นหลับตา กำหนดยืนหนอ ยืนหนอ ช้าๆอีกห้าครั้ง แล้วจึงกำหนดกลับ ถ้ากลับ กำหนดว่ากลับหนอ กลับหนอ สี่ครั้ง คำว่ากลับหนอครั้งที่หนึ่ง ยกปลายเท้าขวา ใช้ส้นเท้าขวาหมุนตัวไปทางขวา เก้าสิบ องศา ครั้งที่สอง ลากเท้าซ้ายมาติดกับเท้าขวา ครั้งที่สาม ทำเหมือนครั้งที่หนึ่ง คือยกปลายเท้าขวา ใช้ส้นเท้าขวา หมุนตัวไปทางขวา เก้าสิบ องศา ครั้งที่สี่ ทำเหมือนครั้งที่สอง คือลากเท้าซ้ายมาติดกับเท้าขวา ขณะนี้จะอยู่ในท่ากลับหลัง ต่อไปกำหนดยืนหนอ ช้าๆอีกห้าครั้ง ลืมตาก้มหน้า แล้วกำหนดเดินต่อไป กระทำเช่นนี้จนหมดเวลาที่ต้องการ